ทำแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้ชอบเลยไม่มีความสุขเลยเนี่ยอะไรมันผลักดันเราอยู่ข้างในแล้วเราอะค่ะจะบริหารจัดการชีวิตตัวเราเองได้ยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมเรียนรู้ชีวิตจะส่งโจทย์ส่งบทเรียนมาให้เราอย่างหนักหนาที่สุดเลยเคยเห็นไหมคะเวลาที่ เรา จะล้างจานในอ่างล้างหน้าหรืออ่างล้างจานหรือจะเข้าไปอาบน้ำในห้องฝักบัวค่ะแล้วมันมีมดอยู่บริเวณท่อที่อาบน้ำจำได้ไหมคะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เราพยายามจะหยิบมดออกไปจากตรงบริเวณที่ท่อน้ำท่วมถึงมดมันจะทำยังไงคะ มันจะคลานเข้าไปตรงท่อตรงที่มันจะถูกน้ำท่วมตายเนี่ยทันทีเลยเหมือนกับเราเนี่ยแหละค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเนี่ยพยายามเตือนเราว่าอย่าอยู่กับคนแบบนี้นะ อย่าทำงานในองค์กรนี้อย่าใช้ชีวิตแบบนี้อย่าทำแบบนี้พยายามที่จะผลักเราออกไปจากคนแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้สังคมแบบนี้เราจะไม่ยอมค่ะเราจะดิ้นรนทุรนทุราย เกาะมันเข้าไว้แน่นจนชีวิตทนไม่ไหวอ่ะถีบเราจนกระเด็นแรงๆเราก็ยังไม่รู้ยังพยายามที่จะกระเสือกกระสนดิ้นรนเหมือนมดที่วิ่งเข้าหาท่อน้ำแบบเนี้ย ไม่เคยหยุดดูเลยว่าทุกครั้งที่ชีวิตส่งเหตุการณ์อะไรมาให้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราเสมอมีบางสิ่งบางอย่างที่ชีวิตต้องการที่จะเตือนเราให้เราเรียนรู้แล้วก็มีชีวิตที่เติบโตดีที่สุดมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อก่อนดิฉันไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้ค่ะก็เรียนจบกลับมาเหมือนที่ท่านอาจารย์แนะนำเมื่อสักครู่นี้มีความสุขคิดว่าโอ้โห เราเป็นคนดีทำในสิ่งดีในชีวิตเนี่ยชีวิตก็ต้องดี วันหนึ่งเนี่ย ที่มั่นใจตัวเองที่สุดในชีวิตเนี่ยทุกอย่างที่เราสร้างมาในทางธุรกิจเนี่ยหายไปภายในพริบตาตอนนั้นเนี่ย ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าอะค่ะลุกขึ้นมาจากเตียงไม่ได้ ใครจะมาบอกให้ลุกขึ้นมาดูดอกไม้ลุกขึ้นมาไม่ไหวพูดได้แต่ว่า แล้วไหนบอกว่าทำดีแล้วจะได้ดีอะเนี่ยทำดีทุกอย่างเลยแล้วทำไมได้แบบนี้ ครอบครัวก็บอกว่าไม่เป็นไรนะลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นนะคะไม่ยอมที่จะกลับมาทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งมีข้ออ้างสารพัดแต่อยู่ดีๆระหว่างที่เดินอยู่มันไปเห็นว่าอ้าวทั้งหมดที่เรามีข้ออ้างที่จะไม่กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราแค่กลัว กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิม เคยไหมคะที่เจอพ่อแม่พี่น้องสามีเพื่อนใครสักคนหนึ่งที่เคยทำอะไรเก่งมากๆเลยแล้วพอวันหนึ่งมันล้มเนี่ยเขาไม่เคยกล้ากลับไปทำอย่างเดิมแล้วเขาก็ใช้ชีวิตในมุมสบายอะแล้วหลอกตัวเองว่าแบบเนี้ยดีละ แต่ก็กินเหล้าไปวันๆช้อปปิ้งไปวันๆหรือทำอะไรฆ่าเวลาไปวันๆไม่เคยมีชีวิตที่มันมีพลังอย่างแท้จริงเลยสักครั้งเดียวอะ ตอนนั้นนะดิฉันเห็นเลยว่าโอ้โหถ้าเราเลือกทางที่เราหลอกตัวเองอยู่ในมุมสบายนะเราก็จะเป็นคนแบบนั้นนะหรือเราจะเลือกเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเองแล้วลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งลุกขึ้นมาค่ะแต่ทันทีที่ลุกขึ้นมายังไม่ถึง1เดือนเนี่ยก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ ครอบครัวเราก็ นัดกันไปฉลองกันที่จังหวัดภูเก็ตไปถึงเนี่ยมือหนึ่งดิฉันก็จูงลูกตัวเล็กๆอายุไม่ถึง1 ขวบอีกมือหนึ่งหยิบกุญแจรถจะไปรับสามีคุณแม่ก็เดินมาบอกว่าหนูไม่ต้องไปรับพี่เขาละคุณพ่อน้องทะเลเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ตอนที่ได้ยินนะคะมันเหมือนกับว่าโลกอะดับลงไปตรงหน้าพูดได้แต่คำว่าแม่หลอกทำไมอะเมื่อคืนยังพูดโทรศัพท์กันอยู่เลยเหมือนพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะได้เจอคนที่เรารักอีกตอนที่เราลาเขามาที่นี่เราอาจจะกำลังยุ่งอยู่กับการบีบีเล่นอินเทอร์เน็ตคุยโทรศัพท์ส่ง message หาเพื่อน เราไม่ได้บอกลาเขาเหมือนกับจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอเขาอีกเราใช้ชีวิตแบบประมาทโดยที่ไม่ได้นึกเลยว่าอะไรอะไรมันก็ไม่แน่เราอาจจะไม่ได้เจอหน้าคนที่เรารักอีกก็ได้ วินาทีที่รู้สึกเหมือนกับจะเป็นลมล้มลงไปอะค่ะภาพสุดท้ายที่เห็นน่ะคือเด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวคนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเหมือนเราเราแค่เสียเพื่อนแต่เขาอะค่ะเสียพ่อเสียคนที่เขารักที่สุดน่ะแต่เขาไม่ได้คิดถึงตัวเขาเองเลยสิ่งที่เด็กคนนั้นทำน่ะคือเอื้อมมากอดแม่ไว้แนบกับหัวใจเลยแล้วก็ลูบที่แก้มแม่เบาๆเหมือนเวลาที่เราปลอบโยนเด็กตอนนั้นดิฉันรู้สึกเลยว่าโอ้โห เราเนี่ยเห็นแก่ตัวจริงๆเคยสังเกตไหมคะเวลาที่เรามีความทุกข์อ่ะเราจะเห็นแก่ตัวจนกระทั่งเราหมกมุ่นอยู่กับความทุกข์ของตัวเองว่าฉันทุกข์ฉันเจ็บปวดฉันเศร้าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉัน เราลืมที่จะดูว่า ยิ่งเราทุกข์นานเท่าไหร่คนที่รักเราเจ็บปวดมากกว่าเราเป็นหลายเท่าเลยแล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำตอนนั้นน่ะคือหยุดทุกข์ได้แล้วเลิกหมกมุ่นกับตัวเองหยุดสงสารตัวเองได้แล้วมันเป็นนิสัยที่ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยตอนนั้นนะคะพอรู้สึกอย่างนั้นเนี่ย ทันทีที่ลุกขึ้นมาแล้วไปถึงที่งานศพเนี่ย ภาพที่เห็นเนี่ยแขกที่มางานศพครึ่งหนึ่งอ่ะคือธนาคารเจ้าหนี้เพราะสามีเป็นนักธุรกิจที่ก็เหมือนนักธุรกิจทั่วไปคือกู้เงินธนาคารมาทำธุรกิจ ตอนนั้นนะคะมีผู้ใหญ่บอกว่าอ้อยถ้าไม่อยากล้มละลายนะ ไปฝึก ไปดูเลยว่าความทุกข์เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วหายไปได้ยังไงแล้วเธอจะสามารถบริหารจัดการความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตตัวเองได้ยังไง ดิฉันก็มาที่นี่ค่ะเมื่อ13ปีที่แล้วเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ฮิตแบบทุกวันนี้เขาบอกว่าให้มาเดินจงกรมดิฉันก็นึกเดินเป็นวงกลมง่าย มาถึงวิทยากรบอกว่าให้เดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอดิฉันก็เดินค่ะพอให้ขวาย่างหนอปุ๊บใจเนี่ยก็นึกถึงหน้าคนที่เขาทำไม่ดีกับเราอะค่ะ พอหน้าเขาขึ้นมาปุ๊บวิทยากรบอกขวาย่างหนอเราก็คิดแกเจ๊งหนอ พอซ้ายยากหนอมาก็หน้าอีกคนหนึ่งมาเลยแล้วก็แกพินาศหนอโอ้โหมีความสุขมาก วิทยากรเนี่ยนะคะเช้าวันที่2ของการปฏิบัติเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ผู้ปฏิบัติธรรมยิ้มกลุ่นๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ เพราะเวลาเช้าวันที่2เนี่ยหน้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะประมาณกินหัววิทยากรได้ประมาณเมื่อกี้อะค่ะ พอวิทยากรขึ้นเวทีมาเนี่ยวันนี้เป็นวันปราบเซียนนะคะพอหน้าผู้ปฏิบัติเนี่ยจะ พร้อมที่จะกัดหัววิทยากรได้ตลอดเวลาตอนนั้นพอดิฉันยิ้มกลิ้มกลุ่นๆเนี่ยวิทยากรก็เดินมาบอกหนู รู้ทันเกิดอะไรขึ้นรู้ทันเราก็ไม่อิโนรู้อิโนอิเหน่อะไรนะคะแต่อยู่ดีๆเนี่ยวินาทีที่ความคิดอ่ะมันแวบออกไปคิดถึงคนที่เขาทำไม่ดีกับเราเป็นใช่ไหมคะระหว่างที่เราเดินเรานั่งอ่ะความคิดถึงคนที่เขาทำร้ายเราทำไม่ดีกับเราเนี่ยมันผุดเข้ามาตลอดเวลาแต่อยู่ดีๆอะค่ะมันเกิดเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คิดเลยว่าในชีวิตมนุษย์จะมีแบบนี้ด้วยคืออยู่ดีๆความคิดอ่ะมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งแล้วคนที่ดูอ่ะเป็นอีกคนหนึ่งใจที่ดูเป็นอีกคนหนึ่งคนละเรื่องเลย วินาทีนั้นดิฉันรู้สึกเลยว่า เนี่ยความลับของชีวิต ถ้าเมื่อไหร่ปัญหาเดียวเลยที่มนุษย์มีคือมนุษย์คิดว่าความคิดความทรงจำความเจ็บปวดเป็นอันเดียวกับเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเห็นเลยว่าความคิดความทรงจำความเจ็บปวดความรู้สึกหรืออะไรก็ตามเป็นเหมือนของคนอื่นเหมือนเพื่อนที่นั่งข้างๆเป็นเหมือนของเพื่อนที่นั่งข้างๆเราเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะตอนนั้นดิฉันรู้สึกว่าเอ้ามีแบบนี้ด้วยเหรอแล้วพอวินาทีที่เราดูความคิดเห็นมันอยู่อย่างนั้นเฉยๆแค่ขณะเดียวอะค่ะความคิดมันดับลงไปให้ดูตรงหน้าตอนนั้นดิฉันรู้สึกเลยว่าโอ้โห แล้วเราเนี่ยมันโง่หรือฉลาดกันแน่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันจบลงไปทีละขณะทีละขณะ แต่เราเนี่ยค่ะหยิบเรื่องราวนั้นมาตลอดเวลาเหมือนคนอื่น สิ่งที่คนเขาทำไม่ดีกับพวกเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพูดไม่ดีกับเราใส่ร้ายเรากลั่นแกล้งเราเลื่อยขาเก้าอี้เราแย่งของรักเราทำลายสิ่งที่เรารักเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยทำได้แค่เอามีดมาวางไว้ข้างๆความทุกข์ของเราเราต้องสร้างเองเราต้องหยิบมีดด้ามนั้นเนี่ยค่ะมากระหน่ำแทงตัวเองเหมือนหยิบความคิดอะมากระหน่ำคิดในหัวของตัวเองความทุกข์ของเราเราสร้างเองล้วนๆเลยเพราะเราเห็นไม่ทันตอนที่เวลาใจของเราเนี่ยฉวยความคิดขึ้นมากระหน่ำแทงตัวเองครั้งนี้เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกเห็นเลยว่าไม่ฉวยความคิดขึ้นมาความทุกข์เกิดไม่ได้ ไม่ฉวยความคิดขึ้นมาความทุกข์เกิดไม่ได้ไม่มีใครคนอื่นทำได้แค่สร้างสถานการณ์แต่ความทุกข์ความเจ็บปวดเราต้องทำของเราเองพอเห็นตรงนั้นนะคะมันรู้เลยว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะวางมีดลงพอคิดอย่างนั้นปุ๊บวิทยากรบอกว่าลงนั่งสมาธิค่ะ ลงนั่งปุ๊บดิฉันก็ฮิตาชิเลยค่ะนั่งปุ๊บปวดปั๊บอะค่ะโอ้โหขาคนวิทยา ขาที่มันนั่งอยู่เนี่ยมันปวดจนแบบ ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะปวดอะไรขนาดนั้นได้วิทยากรบอกว่า ทุกตรงไหนรู้ตรงนั้นดิฉันก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ อ่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้วพวกเขาเยอะกว่าตอนนั้นในใจคิดในใจว่าลองมานั่งท่านี้ดูบ้างสิแล้วจะรู้ว่านรกเป็นยังไง